สวัสดีค่ะ ชื่อลี่นะคะ วันนี้ลี่จะมาเห่อค่ะ แล้วก็การเห่อครั้งนี้เป็นการเห่อด้วยวิดีโอครั้งแรกของลี่นะคะ background ลี่อาจจะไม่สวย แล้วก็ไฟอาจจะมืดนะคะ ก็ขออภัยด้วยค่ะ แล้วลี่ก็จะมาแก้ไขในคลิปหน้านะคะ แล้วก็ขอคำแนะนำติชมในการทำวิดีโอเห่อครั้งนี้ด้วยค่ะ เพื่อลี่จะได้นำไปปรับปรุงในการจะมาเห่อด้วยวิดีโอครั้งหน้านะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ สิ่งที่ลี่จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือเครื่องสำอางยี่ห้อ canmake ค่ะ ลี่ได้ยินสาวๆพูดถึงยี่ห้อเนี้ยมาพักหนึ่งละ แต่ไม่เคยสนใจแล้วก็ไม่ได้คิดจะไปดู จนวันหนึ่งลี่ได้ไปดูกระทู้ที่พูดถึง Eyeshadow Revlon ที่มันมีสามสีในตลับเดียวกัน แล้วก็ใช้ฟองน้ำที่เขาให้มาปาดหนึ่งครั้ง ก็จะได้ครบสามสีเลย แล้วก็ทาตาได้เลย ตาก็จะออกมาสวยทันทีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ในกระทู้นั้นก็มีคนพูดว่า เออ canmake ก็มีนะ Eyeshadow แบบนี้ แต่ของ canmake ใช้นิ้วปาดเอา ก็เลยแบบอยากลองค่ะว่ามันใช้ดีใช้ง่ายใช้แล้วสวยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ลี่ก็เลยไปดู canmake วันนี้ค่ะ ก็เลยได้มา มันชื่อรุ่น Grandation Wink เนี่ยค่ะ มันมีหลายเฉดค่ะ แต่ลี่เลือกเฉดสีม่วงมา เพราะว่าไม่เคยมีอายแชโดว์สีม่วงเลย เพราะคิดว่าสีม่วง สีเขียว สีน้ำเงิน สีเข้มๆจัดๆอะไรเงี้ยค่ะ เป็นสีที่แต่งยาก แล้วลี่ก็แต่งไม่เป็น เพราะว่ามีความรู้สึกว่าสีพวกนี้มันเหมาะกับ smoky eye ซึ่งแต่งไม่เป็นเลย เคยแต่งแล้ว แล้วก็พลาดอย่างแรงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าไปดูกระทู้ของคุณต่ายไว้เปียโน คุณต่ายได้มารีวิว แล้วก็ how to ด้วย อายแชโดว์สีม่วง หลายครั้ง หลายยี่ห้อ เพราะคุณต่ายชอบสีม่วง แล้วก็รู้สึกว่าคุณต่ายใช้แล้วสวยจังอะ อยากมีบ้าง คงต้องหาซื้อสีม่วงมาใช้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไปถอยสีม่วงนี้มา เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะว่าสีเป็นยังไง นี่ค่ะ สีม่วงแบบนี้ อ่าฮะ มันก็มีสามสีเลยครบเลยค่ะ คือ เอ่อ ม่วงอ่อน ม่วงกลาง ม่วงเข้ม ก็คือไฮไลท์ เปลือกตา แล้วก็ เอ่อ รอยพับ อ่า คราวนี้เดี๋ยวจะสวอตสีให้ดูนะคะ วิธีก็คือ ปาดเลยค่ะ ปื๊ด ก็จะได้อย่างนี้นะคะ สามสี แล้วก็สมมุติว่านี่คือเปลือกตาค่ะ ก็ถูลงไปเลย ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ คือสีที่ได้ มันก็คือมีสามสีใน ในครั้งเดียวเลย ง่ายแล้วก็สะดวก เหมาะกับคนที่แต่งตาไม่เป็น แล้วก็ไม่มีเวลาในการแต่งตา แบบรีบๆยุ่งๆ จะรีบออกไปข้างนอกแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตืดๆ ปื๊ด เสร็จเลย สวยเลย ไม่ต้องมาค่อยๆบรรจงปัดแปรงทีละครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวลี่จะรีวิวเวลาใช้แล้วให้ดูนะคะ ว่าสวยไหม เพราะว่าอันนี้เท่าที่เห็นคือสีมันบางมากใช่ป่ะคะ เพราะว่าไม่ได้ลง primer คาดว่าลง primer น่าจะชัดกว่านี้ ส่วนชิ้นที่สองที่ลี่ได้จาก canmake วันนี้นะคะ ก็คือลิปสติกค่ะ เจ้าลิปสติกเนี้ย รุ่นเนี้ย มันชื่อรุ่น Meltly Nude Lip คือมันออกมาทำเป็นสีนูดหมดเลยค่ะ มีสี่เฉด แล้วก็นูดหมดเลยสี่เฉด พี่ บี เอ บอกว่าสีที่ฮิตที่สุด ขายดีที่สุดคือเบอร์ ศูนย์สาม กับ ศูนย์สี่ ซึ่งอันนึงเป็นออกส้มนูด อีกอันนึงออกชมพูนูด คราวนี้ลี่มีออกส้มๆนูดนูดแล้ว ก็เลยอยากได้ชมพูนูดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถอยมาซะเลยตัวนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะสวอตสีให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นชมพูนูดนูดบางๆเบลอๆตรงเนี้ยค่ะ อืม คือโดยส่วนตัวแล้วลี่ชอบค่ะ ชอบลิปสติกสีนูดมาก ไม่รู้ว่าทำไม มีความรู้สึกว่าแต่งแล้วดูแบบว่าปากเบลอๆดูไม่เหมือนใครดีชอบค่ะ ก็จะเอาสีนี้มาลองก่อน ถ้าใช้แล้วดีจะไปถอยให้ครบสี่สีค่ะ ก็ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวจะทำรีวิวเป็นวิดีโอให้ดู นะคะ สัญญา สัญญาเลยจริงๆ เพราะว่าสัญญาจะทำรีวิวของหลายชิ้นแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสที่ไม่เคยรีวิวเลย เพราะว่า หนึ่ง รีวิวไม่เป็น สอง กล้องลี่เนี่ย ถ้าใช้กล้องถ่ายรูปเนี่ย กล้องกิ๊กก๊อกของลี่เนี่ย กิ๊กก๊อกจริงๆ คือสีเพี้ยน close up เบลอ หลายสิ่งมากค่ะ ก็เลย ถ่ายได้เฉพาะเวลาเห่อ คราวนี้เวลาเห่อบางทีก็ขี้เกียจพิมพ์อีก ขี้เกียจถ่ายรูปเยอะๆ ขี้เกียจอัพ ลงคอม อัพลง อัพลงเว็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำเป็นวิดีโอว่าสะดวกดี ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมคลิปนี้ เอ่อ หวังว่าจะได้ ติดตามลี่ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ